สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้วันดีมีเลขเด็ดมาให้ฝากเพื่อนๆด้วยล่ะค่ะ จับตาดูให้ดีนะคะ อย่ากระพริบ มีเลขเด็ดมาฝากค่ะ จากธนบัตรที่มีอยู่ใบเดียว2รุ่น
ได้ยินเพลงแล้วเกิดอาการแข้งขาพันหลังต้องการเต้น
มาชมกันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อความบันเทิงฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะเอาไปเคลือบนะคะ
ขึ้นโยโย่ เต้นข้างโต๊ะงานเลี้ยงทุกที
เคลือบธนบัตรนะคะ เพื่อรักษาอายุของธนบัตร จะได้ดูชั่วลูกชั่วหลาน และขอขอบคุณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ
ไม่มีชายใดต้องการได้แต่มองมองมอง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขต่อการชมคลิปนี้ เล็กๆน้อยๆจาก Wandee channel ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ